พื้นที่ตรงกลางของเรานะหลังจากน้ำลดแล้วทิ้งที่เหลืออยู่ก็คือความเสียหายของบ้านมั่งเครื่องใช้ไฟฟ้ารถเครื่องเครื่องยนต์แรกหรือว่าอุปกรณ์ทำมาหากินได้รับความเสียหายกันซึ่งก่อนหน้านี้ทางกระทรวงแรงงานก็ได้เปิดพื้นที่เพื่อให้ประชาชนเอาของเหล่านั้นมาเข้าทุนซ่อมแบบฟรีๆกันนะครับซึ่งล่าสุดเลยเลยว่านี่ครับรัฐมนตรีว่าการท่านพิพัฒน์นะครับนำทีมกระทรวงแรงงานจับมือภาคีเปิดศูนย์ซ่อมสร้างสุขกรมพัฒน์จัดให้ระดมจังมืออาชีพว่าสามร้อยคนนะครับซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้ารถเครื่องเครื่องมือประกอบอาชีพให้ประชาชนฟรีล้างน้ำลดครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า
จากสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสงขลาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาน้องเท้าหนุ่ยส่งผลกระทบไฮไลท์อำเภอในจังหวัดสงขลาเนี่ยได้รับความเสียหายในวงกว้างเลยไม่ว่าเป็นบ้านเรือนอย่างที่บอกไปร้านค้าร้านร่วงบรรยากาศสถานประกอบการและก็พื้นที่การเกษตรโดยเฉพาะเครื่องมือเครื่องไม้ทำมาหากินนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าและก็รถเครื่องซึ่งเป็นสิ่งของจำเป็นในชีวิตประจำวันและก็เอาไปประกอบอาชีพสร้างรายได้ได้นะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
กรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานนำโดยนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็ได้เล็งเห็นถึงปัญหาและความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยจึงจับมือกับภาคีเครือข่ายทางภาครัฐภาคเอกชนสถาบันการศึกษาและกับประชาชนจิตอาสาครับ
อืม
ในการเปิดศูนย์ซ่อมสร้างสุขกรมพัฒน์จัดให้เตรานไพศาลอิเล็กทรอนิกส์ตำบลคอหงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับยิ่งยาวมาตั้งแต่วันที่สี่ธันวาคมนะครับมาจนถึงเหล็กว่านี่ยี่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชนครับ
สำหรับการลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานศูนย์ซ่อมสร้างสุขกรมพัฒน์จัดให้ค่ะในวันนี้เนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็ได้พบปะพูดคุยกับประชาชนผู้มารับบริการแล้วก็มาเยี่ยมเยียนนะพร้อมส่งกำลังใจค่ะให้ทีมช่างมืออาชีพเนี่ยที่กำลังให้บริการประชาชนนอกจากนี้ค่ะก็ยังเป็นประธานส่งคืนเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องมือประกอบอาชีพลอดจนรถเครื่องหน้าภายหลังจากการตรวจเช็คและการซ่อมแล้วเสร็จค่ะก็สามารถใช้งานได้ตามปกติให้แก่พี่น้องประชาชนนะคะนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้บอกว่าการช่วยเหลือประชาชนผ่านศูนย์ซ่อมสร้างสุขกรมพัฒน์จัดหายในรุ่นนี้เนี่ยก็ถือเป็นส่วนหนึ่งในการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนผ่านการระดมทีมช่างจากสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานสิบสี่จังหวัดภาคใต้และก็ภาคีเครือข่ายจากทั่วประเทศเลยก็ได้รับการตอบรับจากประชาชนผู้ประสบภัยเนี่ยนะโดยการนำเครื่องมือเครื่องใช้มารับบริการจำนวนมากค่ะโมเดลนี้เนี่ยก็ต่อยอดมาจากน้ำท่วมทางภาคเหนือแล้วก็จะมีการย้ายพ้นไปยังพื้นที่อื่นๆที่อาจประสบภัยน้ำท่วมในอนาคตด้วยเหมือนกันค่ะลองฟังเสียงท่านรัฐมนตรีเลยค่ะ
ครับ
อุทกภัยน้ำท่วมในจังหวัดสงขลาตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ จังหวัดสงขลาของเราก็ มีผู้ประสบกับ ภัยน้ำท่วมหรืออุทกภัยนะ เกินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจังหวัดสงขลานะครับ ก็ทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานโดยข้อสั่งการของท่านปลัดกระทรวงแรงงานนะครับได้มีการจัดกิจกรรมเพื่อจะร่วมด้วยช่วยกันกับพี่น้องชาวจังหวัดสงขลากับผู้ประกอบการต่างๆ ที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานเราได้ขอบริจาคนะครับ อะไหล่น้ำมันเครื่องหรืออุปกรณ์ต่างๆที่จะเป็นการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าในการที่พวกเราได้มาเปิดศูนย์ในครั้งนี้ก็มีผู้นำเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดมาถึง สองพัน กว่าชิ้นนั่นรวมถึงรถมอเตอร์ไซค์แล้วโดยเฉพาะบริษัทไพศาลกับบริษัทยามาฮ่าก็ได้ อนุเคราะห์ในเรื่องของอะไหล่ต่างๆทั้งหมดและสถานที่แห่งนี้นะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่กระทรวงแรงงานเราสามารถแบ่งเบาภาระได้ ก็พยายามที่จะแบ่งเบาภาระให้ได้มากที่สุดนี่คือความตั้งใจของกระทรวงแรงงานนะครับ
ปันปลือกันแล้วแต่ครับจากการเปิดศูนย์แต่แหลกวันที่เซถึงหยิบจ้องธันวาคมที่ผ่านมานะครับมีพี่น้องประชาชนเนี่ยเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องมือประกอบอาชีพอย่างเช่นผัดลมหม้อหุงข้าวโตเย็นโตตัดเครื่องซักผ้าเครื่องตัดหญ้าเครื่องยนต์แหลกแล้วก็อีกลุยเลยนะครับ
ค่ะ
มารับบริการเนี่ยมากว่า สองพันห้าร้อย ชิ้นครับและก็มีรถเครื่องที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมอีกหนึ่งร้อยแปดสิบคันรวมแล้วทั้งหมดทั้งเพเนี่ย สองพันหกร้อยแปดสิบ ชิ้นครับโดยมีการระดมทีมช่างไฟฟ้าช่างเทคนิคมืออาชีพจากทั่วประเทศว่าสามร้อยคนที่มีทักษะด้านอิเล็กทรอนิกส์ช่างไฟฟ้าเฉพาะด้านอะไรแบบเนี้ยเข้ามาทำการตรวจเช็คสภาพและการซ่อมเปลี่ยนอะไรก่อนที่จะส่งมอบให้คืนกับพี่น้องประชาชนนะครับทั้งนี้ครับไม่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาจะมีการปิดศูนย์ไปแล้วนะครับแต่ว่าประชาชนคนไหนที่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่เสียหายจากน้ำท่วมอยู่ก็สามารถประสานไปยังผู้นำชุมชนเพื่อนำเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยมาตรวจเช็คสภาพและก็ซ่อมได้ครับที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานที่สิบสองสงขลานะครับก็คือหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์
ค่ะ
เจ็ด สี่ สาม สาม หก ศูนย์ ห้า สองรายละเอียดตีขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้เลยนะครับ
โอ้โหนี่นะคะตอนนี้ค่ะว่าใครที่ยังไม่ส้มนะก็สามารถติดต่อไปได้นะคะเพราะว่าตอนนี้ถึงแม้ว่าที่เขาบอกเลยว่าเปิดศูนย์ใช่ไหมศูนย์ซ่อมสร้างสุขกรมพัฒนาเทนาไพศาลอิเล็กทรอนิกส์อันนี้คือเขาเปิดมาแค่เดือนเลยนะตั้งแต่วันที่เซไปจนถึงหลักว่าคือหยิบซองเวลาเกือบเดือนเดี๋ยวเขาใช้เวลาของนั้นแต่ว่าหลังจากนี้ค่ะไม่ต้องห่วงนะก็สามารถพาไปได้เลยนะเทสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานเทสิบสองสงขลาอันนี้อยู่ที่สงขลานะ
อืม อืม ใช่ครับ มัน อืม อืม ใช่ครับ
ก็สามารถพาไปได้เหมือนกัน
ใช่แล้ว
อันไหนเดี๋ยวมันใช้ไม่ได้ตอนนี้ไฟไม่เข้ามั้งนะอันนี้ไม่เข้ามั้งนะเขาก็จะเอาทีมช่างที่มีทักษะด้านนั้นนะ
อืม ระดมกัน
เออ
ช่วยกันซ่อมช่วยกันเปลี่ยนอะไรนะต่างวัดต่างเพศอย่างที่บอกไปฟรีเออ
ใช่ ฟรีอืมจะได้ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในช่วงนี้ไปได้เหมือนกันนะคะ